กรณีที่ลูกค้าไม่ได้ใช้เรื่องของ GPS เสียบแค่ USB ตัวเดียวจบเลยครับ ดู YouTube ดู Netflix มี Play Store ครบเลย thumb drive นะครับ Hard Disk External เสียบเพิ่มได้ที่กล่องนะครับ ใช้ตัว ระบบการนำทางได้นะครับ นี่นะอย่างนี้ก็คือตั้งได้นะครับ YouTube ดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับ นี่อยู่กับตัวของ COROLADO นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่เป็น MYLINK นะครับ เป็นจอรุ่นใหม่นะครับ ก็ติดตั้งนะครับเป็น ARES นะครับ CarPlay นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ครับเข้าทาง Apple CarPlay นะครับผม โดยการเสียบแค่ USB เส้นเดียวนะครับ ถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ใช้เรื่องของ GPS เสียบแค่ USB ตัวเดียวจบเลยครับ ดู YouTube ดู Netflix มี Play Store ครบเลยนะครับ โหลดเพิ่มได้นะครับ สามารถเอา USB นะครับ thumb drive นะครับ Hard Disk External เสียบเพิ่มได้ที่กล่องนะครับ เล่นไฟล์เพลงวิดีโอแบบออฟไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าในกรณีที่ลูกค้าซื้อ GPS Module นะครับ ลูกค้าก็จะสามารถใช้ตัว ระบบการนำทางได้นะครับ นี่นะอย่างนี้ก็คือตั้งได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่ก็จะไม่สามารถตั้งได้นะครับ ตัวของ YouTube นะครับ ตอนนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถเล่นได้ยังไงนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะปล่อยตัว Hotspot จากมือถือตัวเองนะครับ แล้วก็รับผ่านตัว ชุดรับ Wi-Fi ของกล่องนะครับ เปิด YouTube ดูได้เลยนะครับ นะครับ ใช้ control อะไรนะครับ control ได้ปกติเลยนะครับ อย่างตัว COROLADO ตัวนี้ก็เสียบที่ตัวเท้าแขนนะครับ USB นี่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้องข้ามกำแพงนะครับ มาฟังเสียงที่ทุกคนในโลกรู้แต่มีคนเดียวที่ไม่รู้ขึ้น
นี่ฮะ ข้อดีคือเราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนจอนะครับไม่จำเป็นจะต้องปลดล็อกนะครับ ไม่ต้องรื้ออุปกรณ์ด้วยนะครับ ตรงนี้ประกันไม่ขาดแน่นอนนะครับ สำหรับรถหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีรุ่นที่ไม่สามารถที่จะต่อ HDMI ได้ ไม่สามารถจะต่อ AV ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันต่ออุปกรณ์เสริมไม่ได้ก็จะต้องมาสายนี้นะครับ นะครับ มีตัวอ่าน USB นะครับ มี Play Store ด้วยนะครับ มี Netflix นะครับ นี่สามารถเข้าไปโหลดเพิ่มได้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่าลูกค้า เอ๊ะ ระบบเดิมผมอยู่ไหนนะครับ ก็กดไปที่นี่ครับ กลับสู่นะครับ โหมดรถปกตินะครับ นี่นะฮะ พวกระบบเดิมอยู่ครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับแอร์ นะครับ การถอยหลังนะครับ ของรถรุ่นนี้ครบหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไรหายเลยนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ 088 นะครับ 2863189 นะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ